สวัสดีครับท่าน ผู้ฟังผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ก็มาเกี่ยวกับเรื่องของการทำนายทายทักกัน เช่นเคยนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ ในวันนี้จะเป็นการ ทำนาย ท่านที่เกิด วัน พฤหัสครับ วันพฤหัส เดือน 9 เดือน 3 ปีฉลู นะ คนที่เกิดวันพฤหัสเดือน 9 เดือน 3 ปีฉลูนี่ก็นำมาจาก ตำรา พรหมชาติ ที่ท่านทำนายกันไว้ในตำราพรหมชาติมีบันทึกอยู่นะครับ สำหรับการดูเนี่ย ก็จะต้อง พิจารณาดูให้ดีเกี่ยวกับเรื่องเดือนนะครับเดือนไทยเนี่ยมันจะ เร็วกว่าเดือนสากล ของเรานับแบบจันทรคตินี่ก็จะเร็วกว่านะ คนที่เกิดวันพฤหัสเดือน 9 เดือน 3 นี่ก็ต้องไปเปิด ใบปฏิทิน100 ปีเพื่อเทียบดูแหละครับว่า มัน จะเป็นอย่างไร เดือนของท่านเนี่ยจะจัดอยู่ในเดือนไหน เพื่อจะได้เกิดความแม่นยำในการทำนายทายทักครับ เราจะเข้าเกี่ยวกับเรื่องของการทำนายกันเลยทีเดียว นะ สำหรับคนที่เกิดวันเดือนปีดังกล่าวเนี่ยท่านบอกว่า ตกรูป กุมารขี่โค นะตกรูปกุมารขี่โค แล้วท่านทายไว้ว่า อย่างไรบ้าง ท่านทายไว้ว่าผู้นั้น จะได้ดีด้วย ปลีแข้งของ ตนเองแม่บางคนถามเลยทีเดียว ต้องเป็นนักบอลหรือไงถึงจะได้ดีด้วยปลีแข้งไม่ใช่นะครับอันนี้มันเป็นคำโบราณที่เขาเปรียบเทียบไว้ว่า อาจจะได้ดีด้วยปลีแข้งของตัวเองก็คือตนและเป็นที่พึ่งแห่งตน ชีวิตนี่คือจะต้องเหนื่อยเสียก่อน นะ เมื่อเหนื่อยเสียก่อนแล้ว จึงจะได้ดี เขาบอกว่าลักษณะอุปนิสัยเนี่ยเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนใจบุญ เป็นคนที่เรียกว่าชอบช่วยเหลือคนอย่างนี้นะฝักใฝ่ในทางบุญทางกุศล ทำราชการ หรือ ค้าขาย จะดีเมื่อปลายมือ เมื่อเริ่มต้นก็จะดีนะครับแต่ว่า ดีไม่เท่าไหร่แต่ว่าจะไปดีเอาตอนช่วงกลางๆชีวิต และพอปลายชีวิตจะดีจะมั่นคงขึ้นจะดีเมื่อปลายมือแต่ว่าการทำราชการเนี่ยในสมัยนี้ก็อนุมานได้นะครับเพราะระบบของเอกชนเนี่ย จะเป็นห้างร้านบริษัท หรือโรงงานต่างๆนี่ก็มีระบบเหมือนกับราชการ ก็เช่นกันนะครับ ธุรกิจอื่นๆจะค้าขายอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับ เอาละทีนี้เราก็มาดูกันนะครับว่า ถ้านำมาเปรียบเทียบแล้วจากการทำนายกว้างๆของท่าน โหราจารย์ที่ทำนายไว้เนี่ย มันจะเป็นอย่างไรคือมาขยายความกันดูซิว่าเป็นอย่างไร การขยายความนี้ก็คือการดูเทียบด้วย ตำราเลข7ตัวเอามาตั้งกันเลยทีเดียวนะครับว่าจะสอดคล้องกันหรือเปล่า ก็เริ่มต้นอย่างนี้ครับคือว่า ท่านที่เกิดวันเดือนปีดังกล่าวเนี่ยนะครับ เป็นคนใจบุญใจกุศลชอบช่วยเหลือคนนะ ดวงนี้เป็นดวงที่ มีโชค มีโอกาสที่จะได้รับโชคก้อนใหญ่ๆหรือถูกหวยรางวัลใหญ่ๆ หรือว่าท่านจะ ชอบเล่นชอบเสี่ยงในด้านอื่นๆเนี่ย ก็มีโอกาสนะมีกำลังใจคือเรียกว่า ไม่ใช่เล่นหายเล่นหายนะ เป็นอย่างนั้นดวงท่านดีมากในการเสี่ยงโชค ต่อมาครับมาดูเกี่ยวกับเรื่องของบุตรและบริวารกันบ้างเป็นยังไง เกี่ยวกับเรื่องบุตรเนี่ย ก็คือบุตรของเราเองบริวารนี่ก็อาจจะลูกหลานหรือ รวมทั้ง ท่านเป็นหัวหน้าเขาแล้วเขาเป็นลูกน้องเนี่ย ก็คือว่า มักจะได้รับความเหนื่อย จาก บุตรบริวารลูกน้อง คือว่าเขาก็คงไม่ร้ายกาจเท่าไหร่นะแต่ว่า ต้องสอนต้องอธิบายอะไรกันเยอะ ถึงจะเข้าที่เข้าทางได้ บุตรนี่อาจจะดื้อๆสักหน่อยสั่งสอนเขาก็แบบปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเข้าที่เข้าทางได้ไม่มีปัญหาแต่ว่าต้องคอยตักเตือน หรือพวกบริวารนี่ก็ต้องคอยแนะคอยตักเตือนคือจะเหนื่อยเพราะบุตรบริวารนะครับ เรื่องต่อมามาดูเกี่ยวกับเรื่องการเงินกันบ้างเป็นอย่างไรท่าน เกี่ยวกับการเงินของท่านเนี่ยนะ ก็ไม่มีปัญหาท่านดวงดีนะ ถูก หวย ได้โชคลาภจากการเสี่ยงการเล่นอยู่บ่อยๆเขาบอกให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ถ้าไป เป็นนายประกันหรือเซ็นรับรองใครเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ย อาจจะเกิดปัญหาเกิดทุกข์เกิดโทษ หรือว่าคนขอกู้ยืมไปอะไรอย่างเนี้ยได้คืนยากนะ ช่วยเหลือคนในเรื่องการเงินก็ต้อง ระวังหน่อยนะ มิฉะนั้นเราจะเป็นฝ่ายเดือดร้อนเป็นฝ่ายลำบากเองต้องพิจารณาดูให้ดีนะครับเรื่องการเงินเนี่ย สำคัญเลยทีเดียวนะ ทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองกันบ้างเป็นอย่างไรนะ สำหรับคู่ครองเนี่ย ตามตัวเลขที่ขึ้นมาเนี่ย กล่าวไว้ว่า เวลาเจอคู่ครองเนี่ยมักจะมาซ้อนๆกันหลายคนนะ ความจริงก็ดีเหมือนกันนะท่านนะเป็นแบบ ให้เลือกเปรียบเทียบกันว่า ใครจะดีกว่าใครกันแน่เกี่ยวกับเรื่องคู่ครองเนี่ย แล้ว ตามตำราที่บ่งชี้ขึ้นมาเนี่ยเขาบอกมักจะได้คู่ครองแบบ บางทีไม่คิดว่าจะได้ก็ได้ อย่างเช่นว่าอาจจะ พอคุ้นเคยกันพอรู้จักกัน เป็นเพื่อนกันอะไรกันเงี้ยนะสนิทกันหน่อย ยังไม่คิดว่าจะเป็นฟงเป็นแฟนกันหรอก อาจจะไปไหนมาไหนด้วยกัน แต่เนื่องด้วยจาก สถานการณ์และเหตุการณ์สภาพแวดล้อมบางทีเป็นใจ ทำให้เผลอไผล มีอะไรลึกซึ้งแม่ก็เลยกลายเป็นแฟนกันไปแบบที่ไม่คาดคิดกันเลยทีเดียว แล้วตามเกณฑ์นี้ เขาบอกว่า ตามตัวเลขที่ชี้ขึ้นมาบอกบางรายเนี่ยอาจจะได้แฟนอยู่ ต่างถิ่นต่างแดนต่างบ้านต่างเมืองไปเลยก็ได้นะเนี่ย เป็นคนที่อยู่ ห่างไกลออกไปคนละประเทศกันเนี่ย แต่โดยสรุปแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคอยู่เหมือนกัน แต่ว่าในทางตรงกันข้ามเนี่ยบางคนอาจจะมีคู่ยากไปเลย อาจจะไม่มีเลยก็ได้อันนี้มันก็จะสับสนหน่อยเรื่องคู่ เป็นคนรวยรัก จะมีคู่มาบ่อย มีความรักเริ่มต้นบ่อยๆอยู่เรื่อยเหมือนกันนะครับก็ค่อนข้างจะยุ่งสักนิดหนึ่งเรื่องคู่นะ ต่อมาครับมาในเรื่องของเกี่ยวกับ ความสำเร็จในชีวิตนี่ ท่านจะมีหลักฐานที่มั่นคงดีนะครับ มีฐานะที่มั่นคงจริงซะด้วยอย่างที่เขาทำนายไว้จะมีหลักฐานฐานะที่มั่นคง ในช่วง สูงวัยขึ้นไปจนถึงบั้นปลายของชีวิตนะ และตัวท่านเนี่ย แหมชีพจรลงเท้านะเป็นคนชอบเดินทางเป็นคนชอบเดินทาง อาจจะไปที่นู่นที่นี่ไปต่างประเทศไปที่ไหนก็แล้วแต่นะ แล้วดวงท่านเนี่ย มีดาวเกตอยู่หน้าดวงเขาบอกว่าเป็นดวงที่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มกันให้แคล้วคลาดจากสิ่งร้ายๆเป็นอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนี่ มักจะผ่านไปด้วยเฉียดฉิวนะครับ แล้วดวงนี้ เขาบอกว่าถ้าจะดีนะ ดวงจะถูกโฉลกกับผู้หญิง เทพเจ้าที่เป็นผู้หญิง เทพที่เป็นผู้หญิงอย่างเทพที่เป็นผู้หญิงเนี่ยไม่ใช่เทพเจ้านะเป็นเทพ ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยที่คนรู้จักกันก็ อาจจะแม่กวนอิม แต่อาจจะมีเทพผู้หญิงอื่นๆอีกก็ได้แต่ถ้า บูชาไว้บอกจะให้คุณเพราะถูกโฉลกกันนะท่านนะ มาเกี่ยวกับเรื่องการงานของท่านบ้าง ท่านเนี่ยเป็นคนกว้างขวาง เป็นคนที่ มีเพื่อนฝูงเยอะแยะไปหมด มักจะได้รับการอุปถัมภ์การช่วยเหลือจาก เพื่อนฝูงจากคนนู้นคนนี้ จึงเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้ การงานเนี่ยเจริญ การงานนี่ก้าวหน้า ได้รับความสำเร็จดีมากเลยทีเดียวละครับ เรื่องการงานยิ่ง อายุมากก็ขึ้นเรื่อยๆเนี่ยการงานยิ่งดีขึ้น ยิ่งสูงส่งขึ้นไม่ว่าท่านจะทำงานประเภทไหนอย่างใดก็ตาม แต่ว่าถ้าท่านฟังอยู่ในขณะนี้นะ บางคนบอกเอ๊ะพ่อหมอทำนายนี่ไม่เห็นจะ ตรงอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็เป็นช่วงจังหวะของชีวิตนะครับ ก็ขอเรียนอย่างนี้ ช่วงต้นๆชีวิตนี่ คนที่เกิดวันพฤหัสนี่ก็ ดาวพฤหัสเสวยอายุ 19 ปีตั้งแต่ 1 ขวบมาถึง 19 เนี่ย อันนั้นก็เป็นช่วงวัยเด็ก แต่พอช่วงโตแล้วเข้าช่วง 20 เนี่ยไปถึง 31 นี่จะขลุกขลักหน่อยนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดาวราหูเนี่ยจรเข้ามา ดาวราหูเป็นดาวที่ไม่ถูกกับดาวพฤหัสนะ มีเรื่องมีราวกัน เพราะนั้นเรื่องโชคลาภเรื่องการงานหรือจะทำอะไรมันติดขัดขลุกขลักไปหมดเนี่ย เอาไปรับราหูไว้สักก็ดีนะคนวันพฤหัสช่วงอายุ 19 ย่าง 20 ถึง 31 แล้วพอไป 31 เต็มย่าง 32 นั้นจะดีแล้วตอนนี้ อะไรอะไรจะดีขึ้น เพราะว่า ดาวศุกร์ จะเข้ามา ตั้งแต่ย่าง 31 21 ปีนะ 21 ปี ก็ไปถึงนู่นเนี่ยนะครับ ไปถึง 52 ปีเต็ม เป็นช่วงที่เรียกว่า ทำมาหากินคล่องหรือชีวิตราบรื่นดี ถึงจะมีอุปสรรคก็ไม่แรงเท่าไหร่ แล้วพอช่วง 52 ย่าง 53 เนี่ย ดาวอาทิตย์เป็นคู่มิตรกับ ดาว พฤหัสอาทิตย์มิตรกับครูเนี่ยเข้ามาอยู่อีก 6 ปี ถึงประมาณอายุ 58 ได้ ท่านก็จะโชคดี แต่ว่าดาวอาทิตย์เข้ามาในช่วงแรกๆ ตอนย่าง 53 นี่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวที่ร้อนแรง คือว่าพอเข้ามาเนี่ย อาจจะมีเหตุไม่ค่อยดี คนที่รักใคร่ คนที่สนิทสนม อาจจะเป็นญาติกันผู้ใหญ่อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ อาจจะพลัดพราก จากไปได้ หรือถ้าไม่เป็นเช่นนั้น ด้วยความร้อนแรงของอาทิตย์เนี่ย ท่านก็อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วย ได้เหมือนกัน หรือมีเกณฑ์โยกย้ายช่วงนั้นเหมือนกัน แต่ว่าอาทิตย์เข้ามานี่ก็ดีครับ ดีไป จนถึง 58 เลย ต่อมาก็ สลับฉากด้วย ดาวจันทร์ซึ่งเป็นคู่อริ แต่ก็ไม่รุนแรงนะครับ ดาวจันทร์นี่ก็เป็น ลูกของดาวพฤหัสเป็นลูกของ ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นพ่อกับลูกกันถึงจะมีเหตุการณ์อะไรก็ ไม่ค่อย ร้ายแรงเท่าไหร่ พอจากดาวพฤหัสไปแล้วนี่ก็โอ้คู่สมพลนะดาวอังคารเข้ามาเนี่ย ก็จะเป็นไปตามลำดับเลยนะครับเหมือนแบบเป็น ดวงท่านเนี่ยเหมือนจะขึ้นบันไดขั้นต่ำสุดแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆสูงสุด สุขสบายตอนแก่ว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ ตอนนี้ถ้าดวงไม่ดีก็อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับใจเย็นๆแล้วลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะครับ วิธีการที่ว่าถ้าเราไปถึงช่วงที่ดวงไม่ดีหรือมีปัญหาเนี่ยก็มีการแก้ดวงกันแต่อยากจะขอแนะนำว่าการแก้ดวงที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับ มีหลายคนที่เขามีประสบการณ์ เขาบอกเวลาแก้ดวงของเขาเนี่ยเขาแก้ดวงสม่ำเสมอ คือเรียนรู้ธรรมะแล้วก็นำมาประพฤติปฏิบัติคือหมั่นรักษาศีลทำบุญให้ทาน ไม่พอนะต้องเรียนธรรมะแล้วมาปฏิบัติเขาบอกถึงคราวที่ดวงไม่ดีเนี่ย รู้สึกว่าไปดูหมอก็ตรงกันหลายๆคนบอกช่วงนี้ช่วงนั้นนะดวงไม่ดี แต่ว่าผลกระทบน้อยเพราะเขาแก้ดวงเสมอโดยการปฏิบัติธรรมแต่พอดีมันก็รู้สึกว่าจะดีเยอะนะครับอันนี้เป็นความ ที่สัมผัสได้เฉพาะแต่ละบุคคลนะครับเพราะนั้นก็แนะนำท่านนะครับหมั่นเรียนรู้ศึกษาปฏิบัติธรรมเนี่ยแก้ดวงไปในตัว เอาละครับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับ อย่างไรก็ขอน้ำใจด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอขอบพระคุณล่วงหน้าวันนี้ ขอลาท่านไปก่อนและเราพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ